มาเบิ่งต่อ มื้อหั้นเกิดเหตุการณ์ขัดข้องนิดนึง นี่จ้า เพิ่นดำ อ้ายเพิ่นดำแล้วล่ะตัวนี้ ดำแล้วก็สิประมาณนี้ นี่จ้า เพิ่นมาต่อหม่องนี้ ต่อหม่องนี้จักหน่อย ถ่ายให้เบิ่งอีกจักหน่อย เดี๋ยวเพิ่นสิหลก เพิ่นสิเอามาดำต่อ น้ำ บ่รอน้ำฝน ใส่น้ำคูเลย เฮ็ดพอได้แนวปีหน้า ว่าสิเอาลงสวนยาง แต่ว่าปีหน้าอ้ายว่าสิหยอดเอาแม่นบ่
แม่น
ปีหน้าอ้ายสิหยอดเอา ปีนี้มันหยอดบ่ได้ มันน้อย หว่านเอา ปีหน้าสิหยอดเอา ตีเส้นแล้วก็หยอดเอาจ้ะ ไปหาหยอนเอาบาดนี้ หยอนเอาหม่องมันถี่
มันทำไมหม่องดำเดี๋ยวหลายเด้อ
ไม่ได้หลายตัวเนาะ
เออ หน้าเป็นพุงเด้ มีหม่องดำ
หย่อนหมายถึงหลกเอาจ้า ถ้ามันหลายก็หลกเอา บ่แม่นหลกเบิดเด้ หลกหย่อนเอา มันเหลืออยู่ แต่ว่ามันก็เหลือพอดี ห่างพอดี หม่องใดมันถี่ๆ ก็หย่อนจ้ะ หย่อน
หลายพอแล้ว
พอแล้ว มันสิเหลือ สุกสัก
อยู่บ่พอแล้ววะ
พอ ใส่หลายปานนั้นบ่ ต้นใหญ่กว่ามื้อหั้นเด้ เด็ดใบมันออกพร้อมเด้อ ปลายมันเด็ดออกพร้อม จุ่มจุ่มจุ่ม ยั่วยั่วน้ำ
โอ้ คือเข้าตา
<laughs> สิได้ใส่แว่นตา
เป็นไง
ใส่แว่นตาดำจ้า นี่จ้า มื้อหันถ่ายให้เบิ่งน้อยเดียวมันอันนั้นโพด มันอันนั้นข้อมูลมันเต็มต้องไปย้ายข้อมูลมื้อหันน่ะเลยถ่ายบ่แล้ว มาถ่ายให้เบิ่งใหม่จ้านี่เพิ่นกำลังเริ่มดำ สองต้นสามต้นแล้วแต่สิใส่ ไปใส่จักต้นสองอยู่บ่
สามต้น
สามต้น
ใหญ่สอง
ถ้าใหญ่สองต้นถ้าต้นน้อยก็สามกีบ สองกีบใส่ซ้ำนี่ละจ้า มันยังแตกดีอายว่า ถ้ายุ้มใช้มันบ่ได้ว่าสิขึ้นหลายเด้ มันอื้อกัน กากอะไร คำละ
ทำไว้ครับ
ห่วย
โอ้ว่าสิตัดหญ้าเดี่ยวแล้ว
โอ้ยตัดหญ้าจั่งใด5 โมงสิครึ่งล่ะ
ต้องไว้ตาย
ออกมาก็เกือบ4 โมงแล้วเนาะ <laughs> ว่าจะมาตัดหญ้า ตัดหญ้าเลยมาดำข้างหน้านี่เด้ เปลี่ยนโปรแกรมที่แรกออกมาว่าสิมาตัดหญ้า
ฝนตกนะ
ฝนตกบานนี้มานี่ ที่แรกเพิ่นมาตีเป๊กนี่ เอาฟางมาตีเป๊กอันบักทั่วเพิ่น ที่แรกเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดอันนี้ก่อนเฮ็ดแล้วเพิ่นสิไปตัดหญ้าเพิ่นว่า มาเห็นข้าวหม้องนี้ดำบานนี้ ดำมันก็ยาวทนตัว <coughs> มันเหลือบ่หรือพอดี
เดี๋ยวซื้อไปหลังเดี๋ยวคนไว้เจ้าอยู่ข้างป่าครัว
บ่
เดี๋ยวต้นไหนก็ปลูกเดี๋ยวบ่ดำนะสิดำ
โอ้ยแม่นแล้วเนาะก็จงไว้
เอา พวกบดกัน ฟางกับอันบกเขียบมาลง
เพิ่นสิเอาฟาง กับมะเขียบมาลงแถวเพิ่นยืนนั่นจ้ะเพิ่นยืนอยู่นั่น แถวนั้นทั้งแถวเลย ตีเป๊กใส่เลยย้อนออก ย้อนออกเพิ่นสิไปดำผุนจ้ะ อันนี้เรียบร้อยแล้วเด้อนี่ เรียบร้อยแล้ว อยู่ผุนหลายบ่หันอ้าย
หมดแล้วยุบนึง
ว่ามันพอแล้วบ่
ดำเดี๋ยวเป็นตะเบิงเลย
เรื่องก็เป็นตะเบิงอะได้เสย ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดเด้อบ่ได้ ห้าม อยากเฮ็ดนำก็เฮ็ด จุ่มน้ำน่ะบ่ นี่อันนี้ก็แล้วแล้วอันนี้ก็แล้วแล้วบาดนี้ไปพุ่นจ้า
หน่อยเขียน
เบิ่งพุ่นจักหน่อย บักพริกมื้อนั้นถ่ายเบิ่งก็ติดละจ้า ติดแล้วติดมือแล้ว บักถั่วก็ ใช้ดำหน้าอยู่ดอก เฟี้ยงโปกไว้ก็ดี มาอื้อเพิ่นก็โอ้ยสุดยอด
ฝนตกใส่บ่ได้สักหยาดอกนี่ คนไว้พอดีฝนตกมาใส่
โอ้ยต้นไหนหมู่บ้านนี่บ่
มันเศร้านี่เดี๋ยว
เบิ่งต้นแดงเพิ่นแน่จ้ะผุนยอดมัน โอ้ย
ดำเลยได้บ่
ดำเอาได้มื้อนี่บัดนี้ดำเอาจ้าบัดนี้บ่ต้องซักหลุงเพราะว่า
ฝนมา
อ้ายเพิ่นโกนไว้
ฝนมาเศร้าฝนตกเลย
โกนไว้เมื่อเช้านี่พอดีวางบ่ายมาฝนตก ดำเอา หน่อยๆแล้วก็หว่านเด้ จงไว้แต่หมองยาง เฮ็ดจะกอกจะแกก มันบ่มีโดมถ้ามีโดมสิ ขึ้นอากาศถ่ายให้เบิ่งอยู่ <laughs> เหลือบ่เนาะ พอดี โขขาโขขาอยู่ควงดีมันก็ได้
ดำหน้าสวยเนาะ
ดำหน้าซอย อยู่ข้อดำหน้าซอยแล้ววะ ขาดยังขาดได้แต่ขาดอยู่ข้อนี่บ่มีเหี่ยวบ่มีแห้งยาง พอดี ได้เสยอยู่บ่
ได้แล้วลกได้ไหม
เดี๋ยวมาใช้จังหน่อยบ่
เรื่องชุดเลย
นี่เด้น้ำนูนนี่เด้
ลองสามต้น
นี่เด้
นี่ก็พอแล้ว
อยู่ป่าอ้อยอยู่ตออ้อยนั่นจ้าเนี่ยเดี๋ยวมื้อใดว่างๆสิพาให้อ้ายพาไปย่างเลาะเบิ่ง
ของดี
ของดีอยู่ในหันแล้ววะ
ไม่ธรรมดา
บ่ธรรมดาอิหยังก็บ่ธรรมดาเลย ย่างมายังหัน
อ๋อน้ำเนาะ
โอ้ไปจุ่มบ่น้ำ หม้องใดมีน้ำใส่กัน
มีประโยชน์
น้ำบ่น้อย
ทั่วไปมากับ สิได้ทานย้อน
ไม่ พอดีวะ ได้เสย
เอาขึ้นฟ้าเขียว ทันปีทันเดือนน้ำมีความตรงอยู่มาถ่วมไป
น่ะใช้คาถาแล้วไปแล้วเรียบร้อย <laughs> ยังอีกบัดนี้ เอ้า
จบ
ไป
โอเคป่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วจ้าใช้ระบบกุก
เดี๋ยวยังมือแรงเบา
จ้าเวียกน้ำมือแรงว่าเบาเรียบร้อยมองนี้ก็เรียบร้อย ไปจ้าเอาเมื่อแล้วเด้อ เดี๋ยวมื้อใดว่างๆสิถ่ายให้เบิ่งดอกว่าให้เฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อ ขอบคุณหลายๆผู้ใดติดตามก็ได้ แค่นี้ละจ้าเข้าบ้านก่อน